เตรียมตัวไปเก็บแตงโมกันนะครับ วันนี้ดูกางเกงไปแอดไปไหม
อยู่บ้าน
อยู่บ้านนี่ เตรียมตัว กี่คนเนี่ย นี่เบอร์สิบสี่นี่แกนนำหลักเลยนะครับ โว้ดูเด็กน้อย
น่ารัก ไปเตอิน
ถึงแล้วนุตราเนี่ยเท่นะ ผมไม่โยจะนี่มาจุเรียกตลอดเลย ถึงแล้วนะครับผมวันนี้มาเก็บแตงโมที่ นาเสียป๊าบนะ ทีมงานเด็กๆอยู่นู่นนะ เด็กๆ อ่า ไร่นี้เก็บไปแล้วนะครับไร่นี้ ยังเหลือฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ความใหญ่ <coughs> ขนาดไหนกัน ตัวอย่างตัวอย่าง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ อ่ะ นี่โอเคไหมถมไหม นี่สุกแล้วดูเสียงฟังเสียง อืมสุกแน่นอนนะครับเสียงอย่างนี้ จากการที่เคยขายแตงโมมาหลายปี นั่นไหมนะ แม่นี่พันธุ์อะไรแม่นี่ขมเอาเยอะ พันธุ์ก็ได้ มาแล้วครับบอกว่าพันธุ์ไม่รู้นะครับ จินตรา ไอ้นั่นลูกหมาปะเนี่ย ไอ้ไอ้ที่ต้นไม้ไหนดูลูกหมาดิอ้าวยังไม่ใช่แดก แดกมุดไปทำไมเนี่ยนี่ข้าวหอมปลายนะครับ พร้อมไหมจะเก็บได้สักกี่ลูกกันพวกนี้ เด็กๆน้อยๆเนี่ย นี่ครับอีซูซุมังกรนะครับ ลุยป่าปอเทืองมาเลยนะจอด อ่ะรถบัสเป็นไง นี่แปลงนี้ยังไม่เก็บนะ โอ้โหได้มาคนละลูกเลยเนี่ย เหนือโชว์หน่อยเหนือ ยกไหวไหม
เนาะ ไปมาเรียงแตงโมอยู่บนรถแล้ว
สดจากไร่ใหม่จากสวนนะครับ เก็บก่อนโอ้ อืม ตัวนี้สุกยังเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยแม่นเสียงเท่าไหร่ สีเหลือง จากที่เชี่ยวชาญมาหลายปีนะ ก็ดูดูจากสีเนี่ยไอ้เนี่ย สี
เหลือง
นี่จะออกเหลือง แต่ถ้าไม่แน่ใจก็เคาะ เนี่ยเสียงจะทุ้มแต่ถ้าดูไม่เป็นอีกผ่าเลย
ผ่าเลย
อืม
อ่ะลูกไหนสุกเอามา
<laughs> โอ้ยหนักไหมหนู ไอ้
เหนือบอกว่าเหลืองไม่สุกเนาะ ไปไป
ลูกนี้ใครยืนยันลูกนี้
นาราม
ยืนยันว่าสุกแน่นอนว่า
นารามเป็นคนพูดเองว่าสุก
สุกสุก
เนื้อเนื้อ
อ่ะ
แน่นอน
อ่ะเนื้อ
เลย
สุกไม่สุกไม่
เนื้อเนื้อ
จะผ่าพิสูจน์กันเลยครับ
สุกไม่สุกไม่สุกสุกสุกแน่นอน ไม่สุก
โอ้
ไม่สุกไม่สุก
ไม่สุก
ไม่สุกหรืออุ้ยแดงแดง
สุกดิ
แดงแดงสุกสุกนี่
ไม่แดงเท่าไหร่
ปาปาปาแล้วก็จิ๊บจุ๊บ
นารามนารามเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรอว่าสุกร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ลูกหัวใจ
คิมมี่โนโต้
อ่ะเสียหน่อยมาแล้วสมทบแล้ว ด้วยรถจิ๊บนะครับ ไอ้ที่เดินออกจากสวนนี่ไม่ใช่ไปไหนนะครับ มีเสียงมาปวดขี้นะ ปวดขี้เลย มีจอบมีเสียงหรือเปล่าไม่รู้
เมื่อเราปวดร้าวจงเดินเข้าไป
เก็บเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังกลับนะครับ มาแผล เหี้ย ตรงนี้มี เจ็ดกิโลนะครับต่อลูก เสียป๊าบว่าอย่างนั้น
นี่มาทางนู้น แรกนี่ไงว่าเป็น
เนี่ยร่องรอยหลักฐาน
อันนี้มาทางนู้น
หลักฐานไม่มี
เนี่ยนี่นี่
นี่นี่นี่ห้าโลนะ ซ่อนอยู่แกบอกอีกสามวันนะ จะมาเอา ซ่อนไว้ก่อน อ่ะอีกทีมก็ ยังไม่ละความพยายามนะครับ เก็บ หน่อยกลับแล้ว กำลังจะนำไปขายนะครับลาน ขากำ มากป้าคอมกันเลย
ขอบซอ